วิธีการใช้งานกล่องฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราให้มานะครับ ก็จะมีตัวคู่มือครับ ตัวคู่มือนะครับ เราจะทำเป็นวิดีโอนะครับ วิธีการใช้งานวิดีโอนี้ครับ แล้วก็ใส่เป็น คิว อาร์ code ไว้ด้านในให้ครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณใช้โทรศัพท์มือถือครับ สแกน คิว อาร์ code ก็จะลิงก์เข้ามาวิดีโอการใช้นี้ครับ แล้วก็จะมีตัวหลอดนี้ครับ ไว้สำหรับหยดน้ำมันหอมระเหยนะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องครับ และเขาจะมีตัวผ้านะครับ ไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวเครื่องมาให้ด้วยครับ พร้อมกับตัวสายชาร์จครับ ตัวสายชาร์จก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นหัว Type C นะครับ ส่วนอีกด้านก็จะเป็นหัว ยู เอส บี นะครับ มาดูวิธีการใช้งานง่ายๆครับ อันดับแรกนะครับ ตัวเครื่องเขาจะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ คุณจะต้องใช้สายชาร์จนะครับ เสียบเข้าไปที่ตัวเครื่องเขาครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ของสายชาร์จครับ คุณเอาไปเสียบกับตัว power bank ก็ได้ หรือว่าคุณจะเสียบกับตัวอะแดปเตอร์ก็ได้ เดี๋ยววันนี้จะ test กับตัวอะแดปเตอร์ให้ดูครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะมีเสียงสัญญาณว่ามีแบตเตอรี่เข้าเรียบร้อยครับ การใช้งานง่ายๆครับ ตัวฝาเขาจะเป็นฝาแม่เหล็กนะครับ สามารถยกฝาออกจากตัวเครื่องได้เลยนะครับ
และดึงสติกเกอร์ที่ปิดขั้วชาร์จไฟออกก่อนใช้งานนะครับ
แล้วก็สามารถนำสิ่งของนะครับ อย่างเช่นพวกหน้ากากอนามัยนะครับ ใส่เข้าไปครับ พร้อมกับจะมีช่องหยดน้ำมันหอมระเหยครับ ตรงนี้เราสามารถเอาน้ำมันหอมระเหยนะครับ หยดเข้าไปตรงนี้ครับ เพื่อที่จะไปฆ่ากลิ่นของหน้ากากอนามัยได้ด้วยนะครับ โหมดฟังก์ชันการใช้งานของเขาครับ จะทำงานทั้งหมด สอง ฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็นเปิดหลอด ยู วี ซี ตรงนี้ครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรค เชื้อไวรัสต่างๆ ที่อยู่ข้างในนะครับ
ปุ่มที่สองจะเป็นโหมดอโรมาครับ ไว้สำหรับการอบโอโซนสิ่งของที่อยู่ด้านในครับ แล้วก็ดับกลิ่นด้วยครับ เพียงแค่เราหยดน้ำมันหอมระเหยลงไปข้างในครับ และเราสามารถกดทั้งสองปุ่มให้เขาทำงานพร้อมกันทั้งสองฟังก์ชันได้ด้วยครับ
และในขณะที่คุณกำลังกดปุ่มฆ่าเชื้อใช้งานอยู่นะครับ คุณสามารถเอาโทรศัพท์นะครับ มาวางชาร์จแบบไร้สายด้านบนได้ครับ ตัวนี้จะเป็นการชาร์จไร้สายแบบ fast charge ด้วยครับ เมื่อเรากดปุ่มไปนะครับ ตัวเครื่องเขาจะทำงานเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ ในการฆ่าเชื้อโรคครับ ส่วนอโรมาก็จะเช่นกันครับ ใช้เวลาในการอบโอโซนเนี่ยใช้เวลา ห้า นาทีเช่นกันครับ ข้อควรระวังสำหรับการใช้งานกล่องฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับ ไม่แนะนำให้โดนน้ำนะครับ เพราะเขาจะมีแผงวงจรอยู่ด้านในนะครับ อาจจะทำให้ช็อตหรือเสียหายได้ครับ ครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ สำหรับกล่องฆ่าเชื้อตัวนี้ครับ